สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญกับสถานการณ์อยู่ที่ราชดำเนินค่ะ
พิธาจะได้เป็นนายกไหม เงินสามพันบาทเขาจะได้ไหม กลับไปบ้านต่างจังหวัด ในหมู่บ้าน ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย ทุกคนรอคอยความหวังว่า เขาจะได้สวัสดิการจะมีอนาคตที่ดีเพราะถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลพิธาได้เป็นนายกหรือนะคะแต่ปรากฏว่าวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญทำลายความหวังของพวกเขาสิ้นแล้ว ความเลวร้าย มันไม่ใช่แค่สว ความเลวร้ายที่ผ่านมามันต่อเนื่องมาจากคสช สวไม่ได้มีความชอบธรรมอะไรเลย ที่จะมาเป็นสว ดังนั้นสวที่มีอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่สามารถเรียกได้ว่า สภาวุฒิสมาชิก คนเหล่านี้เรียกได้แค่เพียงว่าสวะ แต่ก็ยังชื่นชม สำหรับสว ที่ยังมีการกลับตัว ในช่วงปลายอันนี้ก็ยังชื่นชมแต่ถ้าเกิดเป็นคนอย่างดิฉัน คนจนๆ ให้รัฐบาลเผด็จการแบบนั้นนะคะให้พวกเผด็จการแบบนั้นแต่งตั้งฉันจะไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีที่มีอันน้อยนิดของคนจนๆไปแปดเปื้อนกับพวกเผด็จการเลย สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เราบอกว่าแค่เผด็จการ แค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งเหล่านี้มันเจ็บปวดมาอย่างยาวนานเป็นร้อยร้อยปี หลังที่มันตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมานี่นะ พี่น้องที่รัก วันนี้เองดิฉันได้รับมอบหมายมาให้พูดถึงเรื่องปากท้องนะคะดังนั้น สิ่งหนึ่งที่คนงานคาดหวังนะคะ ว่า ถ้าเราได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย และมีนโยบาย ให้ คนงานทุกๆภาคส่วน มีสวัสดิการทั่วหน้า มีสวัสดิการสังคมทั่วหน้านะคะ เราก็จะได้ลืมตาอ้าปาก ค่าจ้างที่สูงขึ้นและสามารถ มีค่าจ้างสูงขึ้นอัตโนมัติในแต่ละปีตามค่าครองช อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวัง เงิน สามพัน บาทนะคะเงิน สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุที่หลายคนหยิบเครื่องคิดเลขไปแล้ว จนป่านนี้มันกลายเป็นความล่องลอย เสียงของพวกเรามันไม่เคยถูกรับฟังมันกลายเป็นแค่เกมการเมือง จากใครบางคน ที่ อยู่เบื้องหลังของพวกเผด็จการเหล่านี้ พี่น้องที่รัก นะคะ ที่ผ่านมาค่าจ้างสามร้อยกว่าบาทนะคะสามร้อยบาทนะคะของกรุงเทพปริมณฑลน้ำมันตั้งแต่ประยุทธ์มาน้ำมันแพงค่าจ้างหาย แก๊สแพงเงินค่าจ้างในกระเป๋าหาย สินค้าราคาแพง ทำให้ค่าจ้างในกระเป๋าหาย ปัจจุบันไข่แพงแทนที่จะได้ค่าจ้างค่าจ้างเสือกหายไปอีก สิ่งเหล่านี้นะคะ กับ มีการตอกย้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บอกให้ประชาชน อยู่กับความพอเพียง สำหรับตัวดิฉันเองเป็นคนจน จะพอเพียงบ้าอะไร แค่หนี้สินยังไม่มีปัญญาจะใช้ให้หมดได้เลย ถ้าเกิดคิดว่าพอเพียงจริง งบประมาณสถาบันกษัตริย์สามหมื่นกว่าล้านจะต้องคืนสู่ประชาชน นี่คือสิ่งที่เราต้องการ งบทหารจะต้องลดลงมาคืนสู่พี่น้องประชาชน ทุกสิ่งมันถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นการลดชั่วโมงการทำงาน ที่ถูกบรรจุเป็นนโยบายของพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็น แต่วันนี้สิ้นแล้ว ดิฉันไม่ได้พูดในฐานะคนของก้าวไกล ไม่ได้มาในนามของเพื่อไทย ไม่ได้มาในนามของพรรคอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะดิฉันไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง แต่ดิฉันพูดในฐานะคนจนจน ที่คิดว่าภาษีที่เก็บกันมาพวกเราทุกคนเข้าเซเว่นเข้าร้านเราก็ต้องจ่ายมันจะต้องมีการแบ่งปันแบบเป็นธรรมวันนี้ สิ่งที่ นอกจากสวแล้วที่หลายคนบอกว่าอยากจะไปเยี่ยมบ้าน ดิฉันก็คิดว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไม เกมแบบนี้ เกมแบบนี้ ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ล่วงหน้ากันหรอก แต่ความยากจนประชาชนก็มีความหวังเพราะอึดอัดกันมาตั้งเก้าปีเต็มๆแล้ว ถามหน่อยว่า วุฒิสมาชิกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมีความชอบธรรมอะไรมาโหวตนายก รัฐธรรมนูญ มาจากประชาชนไหม มีการทำประชามติ แต่ใครพูดเรื่องประชามติถูกจับติดคุก หลังลงประชามติ สถาบันกษัตริย์จึงไปแก้ ไม่มีการรับรองอีกเลย มันเป็นรัฐธรรมนูญของใคร พี่น้องที่รัก เก้าปีที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่คนตรงนี้ตาสว่างหรือคนอื่นๆตาสว่างมันสว่างกันทั้งโลกแล้ว สิ่งที่ชนชั้นนำไม่คิดจะปรับตัว เพื่อให้ดำรงอยู่ วันหนึ่งคุณก็จะสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ ดังนั้นนะคะ วันนี้ ดีเหมือนกัน ที่ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ กล่าวมาวรรคหนึ่งว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกฎหมายดังกล่าว จะส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่อยู่ในสถานที่สถานะที่เคารพ สักการะ อันนำไปสู่ การสร้างความปั่นป่วน และความกระด้างกระเดื่อง ในหมู่ประชาชน เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพที่เกิด ที่เกินความเหมาะสมเกินควร โดยมีผลทำให้กระทบกระเทือน หรืออันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และจะนำไปสู่ การบ่อนทำลายการปกครองระบอบ ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นอันทรงเป็นประมุขในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญพูดเองประชาธิปไตย ที่มีคำพูด มันไม่ใช่แค่ดิฉันพูดมันไม่ใช่มีแค่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ถ้าหลายคนไปฟังคลิปแอคประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเรื่องปากท้องของคนยากคนจน มันไม่ใช่แค่ เลือกตั้ง
จรไปมาเนี่ยครับให้เขาได้รับทราบว่าตรงนี้มีการชุมนุมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้ว
เพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่า ต้องเสียค่าปรับเราไปเสียค่าปรับช่วยผมด้วยนะครับ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้นะคะมันไม่ใช่แต่เฉพาะพวกเราลูกหลานของพี่น้องตำรวจใช่ไหมคะหรือแม้ตัวตัวตำรวจพี่ตำรวจเองเนาะซึ่งเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆเนี่ยเราเห็นว่าพรรคการเมืองที่เราเลือกมาตอนนี้มันไม่สามารถเจ้าที่ตำรวจนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ครับ เมื่อกับเจ้าที่ตำรวจครับ สิ่งหนึ่งที่เขากลัวว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลของเราจะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยสิ่งที่เขากลัวการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมของเราสิ่งหนึ่งที่เขาขวางคืออะไรรู้ไหมครับเพราะเขากลัวลดอำนาจกองทัพครับครับพี่น้องครับโหให้กับเขาหน่อยครับ
สวสวที่มาจากกองทัพใช่ไหมคะหกตำแหน่งนะคะโดยตำแหน่งเลยนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้เข้าประชุมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ประชาชนผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านหน่อยครับผม วันนี้ ผมไม่ได้ขึ้นมาพูดแค่ในฐานะนักเคลื่อนไหววันนี้สภาฝ่ายเสียงข้างน้อยพยายามพูดอภิปรายขัดขวางการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีพูดไปพูดมาก็อ้างญัตติอย่างนั้นอ้างญัตติอย่างนี้อ้างไปอ้างมาวกไปวนมาหาตรรกะไม่ได้ พยายามดึงเวลาให้มันยืดยาวออกไป เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ผมก็รู้ ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เครื่องมือของพวกท่าน พวกท่านนะกลัว กลัวว่าถ้าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยได้ขึ้นมีอำนาจแล้วถึงที่สุดพวกท่านทุกคนจะตกงานต้องกลับบ้านตกกระป๋องกลับบ้านกันไปหมดทั้งสภาครับพี่น้อง ถ้าพวกท่านคิดจะกลับไปเลี้ยงหลานก็คงจะทำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้หลานของพวกท่านเขาก็กลายเป็นคนรุ่นใหม่กันหมดกลายเป็นคนตาสว่างกันหมดเขาคงจะไม่อยากคุยกับคนแก่กะโหลกกะลาที่พยายามปิดบังไม่ให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องส่งเสียงให้กับบรรดาสวที่พยายามปิดไม่ให้ประเทศไทยเดินหน้าไปข้างหน้าหน่อยแล้ว ทีนี้ทีนี้ เข้าสู่ประเด็นสำคัญ ผมมีข้อสังเกตเล็กๆที่อยากจะมาแชร์กับทุกท่าน ผมคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ พวกสภาฝ่ายเสียงข้างน้อย เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะพยายามยุแยงตะแคงรั่ว พยายามทำให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยแปดพรรคแตกกัน พยายามแย่อย่างนั้นอย่างนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเฮ้ยเองก็ไปลดอันนั้นหน่อยเองก็ไปแก้อันนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวพวกข้าก็จะยอมให้พวกเองได้เป็นรัฐบาล พี่น้องพี่น้องเชื่อคำพูดไอ้พวกสวหนักๆเป็นก้อนพวกนี้ไหมครับ พี่น้องคิดว่าไอ้พวกนี้มันโกหกตอแหลเราใช่ไหมพี่น้อง เขาคิดว่าเราโง่มากหรือไง เขาคิดว่าประชาชนอย่างพวกเราดูไม่รู้เหรอว่าจริงๆแล้วพวกเขาจะพยายามหาทางทำรงอำนาจให้ยืนยาวต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง พูดอย่างถึงที่สุด ผมคิดว่าแม้แต่ตัวคนพูดเนี่ยที่มันพูดออกมาว่าให้ปรับนู่นนิดปรับนี่หน่อย มัน